สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านอาหารอร่อยนะคะ ไม่ได้เข้ามาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ บางคนมาเม้นอะไรก็ไม่ได้เข้ามาตอบค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แต่วันนี้ก็ได้กลับมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับเมนูอร่อยแบบง่ายๆค่ะ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดนะคะ นี่ค่ะ ปลาดอลลี่หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะคะ สำหรับแป้งที่จะใช้คลุกก็เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีแป้งทอดกรอบใช้เป็นแป้งสาลีได้นะคะ ถ้าแป้งสาลีก็จะปรุงรสนิดหน่อยค่ะ มีพริกไทยเกลือนะคะ หรือว่าผงปรุงรสได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตีไข่พักไว้ก่อนเลยค่ะ มาคลุกแป้งกันต่อเลยนะคะ วิธีคลุกก็ง่ายๆเลยค่ะ คลุกให้ทั่วทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะวนกลับมาคลุกอีกหนึ่งรอบค่ะ ทั้งหมดจะคลุกเป็นสองรอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแป้งหนาๆก็สามารถนำไปชุบไข่แล้วก็มาคลุกแป้งอีกได้ค่ะ จะได้แป้งที่หนาขึ้นนะคะ ของพี่จะไม่ชอบหนามากค่ะ คลุกแป้งแห้งๆแบบนี้สองรอบนะคะ แล้วนำไปชุบไข่ค่ะ คลุกเกล็ดขนมปังในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีความหนาขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ในส่วนของปริมาณแป้งและเกล็ดขนมปังพี่จะไม่ได้ขึ้นให้นะคะ เพราะแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบหนาชอบบางแตกต่างกันไปค่ะ กะเอาตามที่เราทำกันเลยนะคะ ของพี่ก็จะคลุกแบบนี้ค่ะ กดๆให้เกล็ดขนมปังติดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็วางเรียงกันไว้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ ถ้าคลุกเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนทอดค่ะ ส่วนใครที่ทำเยอะๆก็แพ็คให้ดีๆนะคะ แช่ฟรีซไว้ได้เป็นเดือนเลยค่ะ เวลาจะทอดก็นำออกมาทอดได้เลยนะคะ มาทำส่วนของซอสทาท่ากันต่อค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ในถ้วยที่เห็นจะเป็นมายองเนสค่ะ ขูดผิวเลมอนลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ถ้าเยอะเกินไปอาจจะขมได้นะคะ นี่คือแตงกวาดองนะคะ เราจะนำมาสับละเอียดค่ะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นเคเปอร์ก็ได้ค่ะพาสลีย์สับนะคะ แบบแห้งก็ได้ แบบสดก็ได้ค่ะ ทุกอย่างเราจะสับละเอียดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีน้ำเลมอนค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าแตงกวาดองมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เวลาใส่ให้ชิมดูก่อนนะคะ พริกไทยก็เหมือนกันค่ะ ใส่ให้พอมีรสชาติกลมกล่อมนะคะ อันนี้เป็นหอมแขกค่ะ พี่ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็นำมาสับๆได้เลยค่ะ น้ำเลมอนเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะให้มีรสเปรี้ยวมากนะคะ เอาแค่มีเปรี้ยวนิดๆค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันชิมดูก่อนนะคะ ใครจะใส่น้ำตาลตัดรสชาติเพื่อให้กลมกล่อมก็ได้ค่ะ แต่ของพี่จะใส่เป็นส่วนของสลัดครีมลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ที่สำคัญเวลาปรุงนะคะ ให้ชิมไปด้วยค่ะ เอารสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนะคะ ไม่เค็มเกิน ไม่เปรี้ยวเกินค่ะ จะเน้นความมันนะคะ ติดเค็มเปรี้ยวนิดๆเองค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเท่านี้ก็จะได้ซอสทาท่าสูตรอร่อยแบบง่ายๆแล้วค่ะ ทำซอสเสร็จเรียบร้อยก็มาทอดปลากันได้เลยค่ะ ของพี่แช่ไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะนำมาทอดพร้อมกับมันฝรั่งเลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางทอดจนเหลืองกรอบเลยค่ะ สำหรับส่วนที่ไม่ได้แช่แข็งนี้นะคะ แค่แช่ให้เซ็ตตัวเฉยๆนี้เราจะทอดด้วยไฟกลางค่ะ ได้สีตามที่เราต้องการแล้วเราก็ตักออกได้เลยนะคะ ไม่อมน้ำมันแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่แช่แข็งไว้นะคะ เวลาทอดให้ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ ไม่จำเป็นต้องละลายนะคะ ค่อยๆทอดไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนได้สีเหลืองตามที่เราต้องการนะคะ ก่อนที่จะตักขึ้นให้เร่งเป็นไฟแรงค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พลิกกลับไปกลับมาก็ได้แล้วค่ะ เมนูของทอดเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใครทำก็อร่อยค่ะ ยิ่งได้ซอสจิ้มหรือน้ำจิ้มสูตรอร่อยนะคะ รับรองติดใจกันทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอทอดไปจนเสร็จนะคะ ตัดมาตอนที่จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสทาท่าที่เราทำไว้นะคะ หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ